ครับ
ครับสวัสดีครับ
ท้าวพันตาพญาพันดอก
ครับ
สับปะรดกับน้ำผึ้งนะครับ อันนี้เป็นสับปะรดภูแลเนาะ
ครับผู้ใหญ่เชียงใหม่
สับปะรดภูแลเชียงใหม่นะครับ เอานี่ห้าสิบบาท
ชิมได้ชิมได้
เอาที่ผ้าให้แล้วเนี่ยห้าสิบบาทเป็นถุงเป็นถุง หรืออยากได้เป็นหน่วยก็ได้
มีครับมี
มีเด้อมีสั่งได้เด้อเอานี่ห้าสิบบาทแซ่บๆเลยครับเด้อมีประโยชน์ครับ เอาระบายท้องดีออกินพวกนี้แล้วนะครับอันนี้คือนางพญาพันดอกหรือน้ำผึ้ง
ครับ
น้ำผึ้งป่าได้จากป่านะครับ
น้ำผึ้งแท้เลย
ได้จากป่าเป็นน้ำผึ้งแท้
ครับ
ขายราคาส่งสองร้อยห้าสิบบาท
ใช่ครับ
สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเด้อนี่นี่ครับมีเบอร์โทรบ่
นี่ครับ
เบอร์ไหนแล้วครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สี่สองสี่
สี่สองสี่
ศูนย์ศูนย์หกแปดครับ ศูนย์ศูนย์หกแปด
ศูนย์ศูนย์หกแปดโอ้นี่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 อ๋อนี่นะครับเบอร์โทรเด้อตามนี่ละเอาพี่น้องได้โทรมาคุยได้นะครับเด้อ
ครับ
เอาโทรมาคุยได้เอาอยากได้สับปะรดหรือน้ำผึ้ง ขอบคุณหลายครับ
ขอบคุณครับ
ครับ